เอาผักออกมากาแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันต้องเอาไปไว้ในบ้านเนาะแต่ว่าข่อยค้านขนข่อยบ่ไหว แบบรอดก็รอดโลดหั้นนะอิหยังก็เลยเอาไว้หั่นล่ะมันหนาว มื้อนี้ก็อากาศหนาวจัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เราจะทำอะไรไม่ได้ทำเลยมันติดหนาวอยู่นี่ติดหนาวติดฝนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดหม่องนี้นะสิเอาดอกไม้มาใส่ อันดอกบัวดินสิส่วนมาใส่นี่บ่วะ คือสิงาม แต่อยู่หันมันก็งามของมันนั่นล่ะวะ มันเฮ็ดหยังกันล่ะจักหน่อยมื้อนี้ฮะ หึทำยายจัน ทำยายจันกินน้ำ พุ่นน่ะเบิ่งตีนเขาพุ่นน่ะ ตีนโน่นบ่แม่นตีนเขาก็โน่นๆพุ่น พุ่นน่ะเฮือนคนอยู่พู้นเพิ่นก็สิมีถนน ลาดลงมานี่ลาดไปถ่ายสวน ไปถ่ายตีนภูเขาพู้นจะลดกันกับข่อยพุ่นพี่น้อง พ่อใหญ่อันนี้วะ เพิ่นสิเฮ็ดหม่องล่าสัตว์ดักสัตว์ตะลิต้นลิตนพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่เห็นตอนเขายิงดอก กวางนะแต่ว่าถ้ามาบ้านข่อยน่ะปลอดภัยเข้ามาโลด หน้าที่ของข่อยข่อยบ่ฆ่าบ่ตีเขา มีแต่สิเลี้ยง แล่นดงดงได้เหรอพี่น้องประมาณเป็นกลุ่มน่ะเป็นกลุ่มน่ะ8-9ตัวมีแต่ตัวผู้เอ้ยมีแต่ตรงตัวไอ้หนุ่มสาวว่าสิว่าหนุ่มสาว เขาก็จะวิ่งตรงนั้นน่ะตรงสีขาวๆวิ่งออกจากบ้านเราอะนะ เพราะว่าหมาออกบ้านเนี่ยเขาก็จะวิ่งหนีเนาะ เอ้ยหนาวคัก เผาขยะถ่ารอขยะใหม่เบิดก่อนจังสิเข้าบ้านนะนะ อย่าล่มมาเด้อ ฟังเสียงนก หนาวมาอีกแล้วใช่ไหมคุยอะไรกันเนาะ ฟังเสียงนกคุยกัน อยู่กับป่า ก็ต้องถ่ายป่าพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ถ่ายชีวิตบ้านป่าเนาะพี่น้องก็ไม่มีอะไรมากก็จะวนกลับไปกลับมาอย่างนี้เนาะชีวิตประจำวันเราอะเนาะ เราไม่ต้องไปสร้างคอนเทนต์อะไรให้มันเหนื่อยเราไม่ต้องไปคิดมากเรามีอะไรเราถ่ายลงไป นี่คืองานของเรา คลายเครียดนำพี่น้องตื่นขึ้นถ้าเกิดไม่ได้ลงคลิปก็เครียดอีกเด้อ แบบมันติดอะเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดให้คลายเครียดได้ ต้องลงละวันละเบื่อหน่อยก็ลงสอง ก็คนตามประสาคนไม่มีเพื่อนนะเนาะพี่น้องเนาะ ขอมีเพื่อน YouTube ก็พอแล้วคุยทักทายก็มีความสุขแล้ว ถึงในชีวิตจริงเราไม่มีใครเราก็มีความสุข ชอบมีเพื่อนทาง YouTube ดีกว่านะ มีความสุข แค่ทักทายกันแค่นี้ ทักทายถามสารทุกข์สุขดิบ แค่นี้ก็ซึ้งใจมากแล้ว มีความสุขแล้ว ไหนร้องอยู่ตรงไหน นกนี่มีเสียงที่ไพเราะนะ ดังกังวานไปทั่วป่า อยู่กับธรรมชาติก็จะเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับว่า เบาไปเยอะนะไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้ยินแสงสีเสียง ไม่ได้ยินเสียงคนเปิดเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ บ่ได้ยินเสียงคนสังสรรค์อะไรทั้งสิ้น ปกติอยู่บ้านเก่านะเสาร์อาทิตย์เขาก็ จะมาหลังบ้านกันนะเนาะ หลังบ้านติดกันจังสินะแต่ว่าโชคดีแน่บ้านเก่าข่อยน่ะบ่ ไอ้หลังบ้านใหญ่กว้างใหญ่มากมันก็จะแบบรั้วก็สูงมันไม่มีใครก้าวก่ายแต่เราก็ได้ยินนะ เขาก็จะมาว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำแล้วก็เปิดเพลง นะพี่น้อง เอา อะไรวิ่งมาน่ะ เอ้า ทำมาใหญ่ลูก กระโดด เดี๋ยวจะได้เวลาทาสีแล้วนี่ จะทาสีช่วยแม่ไหม ไอ้ตัวเล็ก ทาสีช่วยแม่ไหม ถ้าหน้าฮ้อนแล้วก็ต้องขูดอันนี้พี่น้อง ทาสีขูดสีเก่าเขา เขาทาไว้แล้วนะ มันก็เป็นบ้านใหม่ใช่ไหม พ่อใหญ่แกไม่ชอบพี่น้อง ไม่เอาเลยสีของเขาที่ทาเขาไม่ชอบ ไล่ขาเขาขูดออก พอขูดแล้วที่นี่หิมะมา มันก็ขึ้นไอ้เขาเรียกอะไรฮะ ไอ้ตะไคร่สีเขียวๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้บด ให้ถึงหน้าร้อนจริงๆ เราก็จะขัดนะ ทีนี้ค่อยสิขัด มันต้องขัดเด้เนาะพี่น้องเนาะ ขัดออกให้มันใสๆก่อน ขัดขี้กระลึนออก อิหยังออกซะก่อน บัดนี้ค่อยก็ค่อยสิทาสี มันบ่ได้ปึ๊บปั๊บพี่น้อง ค่อยไปทีละอย่าง อันดับแรกก็ทาสี ส่วนที่เราไม่ต้องการ มองมองมองลูกจ๋า นี่โฟมพวกไอ้พรมอีหยังนี่เพิ่งจะรื้อออกมาจากในบ้าน เพราะว่าทำในบ้านเสร็จแล้ว รื้อออกใหม่ เขาทำใหม่ๆนั่นแหละในบ้านน่ะเนาะ บ้านใหม่เขานั่น แต่แกบ่ชอบพี่น้อง ก็รื้อออก รื้อไอ้โฟมใต้บ้านน่ะออก แต่ว่าไอ้ข้างบนที่มันยังใหม่ๆนะ เราก็เก็บไว้เนาะ ไว้ใช้งาน แล้วก็เอาส่วนที่เขาชอบ เขาบ่ชอบสี เขาก็เปลี่ยนใหม่เลย ตาอันนี้ ค่อนข้างจะ เรื่องงานนี่แกเรื่องมากอยู่ แต่ชีวิตประจำวันแกง่ายๆเด้พี่น้อง พ่อใหญ่นี่ พูดไปผสมกับเสียงนกเสียงกาไปพี่น้องเนาะ ตามภาษาคนทำคลิปบ้านป่านะพี่น้องเนาะ หนาวเว้าสิบ่ออกแล้ว ก็ให้ฟังเสียงนกไปเนาะพี่น้องเนาะ ใจรักนะ ก็ต้องทำต่อไป เคยคิดว่าสิหยุดเฮ็ดไป มันก็หยุดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเราเหงาเนาะ เราไม่มีเพื่อน เราเคยลง ถึงว่า <coughs> เรานานๆทีได้รายได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้อันนี้หรอก เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วแต่ช่วงที่ฮึดเด้พี่น้อง <laughs> ช่วงเบื่อช่วงเซ็งนี่ก็จะลงคลิปลงคลิปไป ไม่ใช่ว่าเซ็งแล้วไม่ลงคลิปนะ ฉันเป็นประเภทว่าเซ็งแล้วก็ลงคลิปลงคลิปไป แต่ว่าอาจสิตามหมู่กาบยามใดก็อีกเรื่องหนึ่งตามที่เวลาหรือว่าตามที่อารมณ์ที่จะไปหานะพี่น้องแต่ก็บ่ลืมเด้พี่น้องไผเคยมาเขาจดไว้อยู่ ก็ไปหาเหมือนเดิม หนูขึ้นบ้านเร็วๆจอดแจ็คแจ็คเจ้าหมู จืนบ้านเลยเจ้าหมูไอ้ขึ้นบ้านเลยจืนบ้านเลยเยี่ยวเยี่ยวก้าวเร็วก้าวเยี่ยวพูดน่ะหาวดองดองจืนบ้านเลยนะหาหมองขี่บ่เหี่ยว